ก็ตักศอกช่องกอกปลายช่องซอกปลายสัตว์มันเชื่องิ่งนี่เลยโบยุ่งยสัตว์ไปวอีพมาณชั่วโมงโค่นี่จังดีซึ้งผู้ซ้ำนี่ได้ได,ได้ตั้งหากเลยบ่เกี่ยวกับาไปเลยอันนี้ทุกคนเลย <c oughs> สันหนึ่งถือว่าเป็นขาซ้ำนะสบายดีทักทายสบายดีทุกคนอ่าเมื่อนี้ยบบอนสิพาทุกคนมาเบึงอ่าคลิปตั้งแต่บ่บอนที่เริ่มถ่ายคลิปนะ ล้วก็อีกอย่างกับมันเป็นอีกช่องหนึ่งทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวบบบนจะนํามาลงให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศตั้งแต่บบบนเริ่มท้ายคลิปนะว่าเป็นอะไรทุกคนเลยบางคลิปกะม้วนบางคลิปกับุมวนจะได้กับฝากทุกคนเข้ามารับชมนากันทุกคนเลยมันเป็นคลิปที่อยู่อีกช่องหนึ่งนะมันบดังมันได้ช่องเกา่าแต่ว่าแต่เก่านี่เราตั้งใจเฮ็ดขนาดเลยคลิปนี่ยจไห้กลับไปรับชมนมกันนะทุกคนทุกคนเลย หลังจากเขากินเขาแล้วเขาจะมาหาเหย่ยามมากับแล้วก็หาใส่กับก็บแตนะทุกคนไม่ไ,ได้มันอยู่บ่โอ้มานแล้วทุกคนใส่ไปติดเศร้าๆคุณเดี๋ยเป็น,ปนงไง,ง,งเลยเย่อยามอีกจะก้องส้ำล้างแลวก่ะไปใส่เพิ่มอีกโอเคทุกคนเขาก็ใหญ่กรับเ้อามาใกลๆก,กองที่มันเคยกินนะทุกคนน,น,นะนะข้าวจั่วเลย เค okay. เดี๋ยวเฮามาลุ่นอีกช่วงใบาๆนะทุกคนตอนนี้เฮาจะไปหาไปหาเอาปืนเมื่อคืนนีมาเฝ้าหมูแถวนี้มันบูมานะกนุ๊เนี่เดี๋ยวเราจะาย้ายไปจุดใหม่ไปเฝ้าหมูเฮา อนนี้เฮามาตอนกนะตอนนี้เฮายังอยู่เถงอยู่ทีมงานเฮายิงได้เด้ทุกคนเด้ทีมงานเพิ่นิงเพิ่นผู้ิงยิงว่าบ่ถูกกลังสิลงไปเบิ่งบ่ถูกนะโอเคเดี๋ยวเฮาจะลงไปเบิ่งนะว่ามันใหญ่น้อยสดมันเข้ามา2โตแล้วมันอวหนากลับคืนตัวนึงเดี๋ยวเฮาแกะเสือูก่อนลงบดนีทีมงานเฮาเข้าไปเก็บนกนะทุกคนเด้เบิ่ง้เพิ่นได้อยู่บ่เพิ่นว่ายิงถูกแล้วละ เด้อโอ้ยมานั้นมาตใหญ่เลยนี่สั่ไก่อยู่เลยเนาะโอ้ตัวใหญ่ทุกคนกำบูหุ่มนะนกขอนกขอทกคนมาแล้วเฮาอืมหนึ่งเต็มเคยเยู่ยังโมมันยังห้องอยู่เดียวเฮาชี้หยับไปต่อในหันอีกหน่อยนึงอิงอ้าวฟุ้เจ้าเนี่ยเพ้อนอนเลี่ยยินดีหันนะอืีกช้ำสองบาทแอดบอลยิงอ้าว อตชักศอก่องอกปลายองสอกปลายโอ้เทกว่ใหญ่สุดเลยนะไปไปเลยเ่าไปไหวอย่าเรียนหาบหอนีรว่าเหินเดี๋ยวเราจะไปเบิ้งทีมงานเท่าแล้วกันแล้วว่าเมื่อกี้นี่วะทีมงานเท่าไปผูซ่อาสองบาทเนะไปลุ้นบิ่งไเป็นอะไรพี่นออ โอ <ge ar> ้ยวจมูอีกกรคักแล้วบอได้ีจะมูน่ะได้มูน่ะมาอยไล่เออไลไปใส่แอนยิ่งบอไล่ลูก้อเจนกับอยู่มันน่งยินมาค่อยนี่ไล่ไล่ีปะไปเชื่อมันแล้ก็ยิ่งเออมันได้ชันหมอนะยางาซื้อมันนะแอดแอดแอดบ่อลูกมือเคยนัเออ มันได้พูดพอมได้สานพร้อมสันชามดของมาไลมาใช้มันด้มาค่อยไลนงมีฟ้าเลยจำใช่เล่มกันกาตัวเดจะครบมันกันดูขึ้นตัวมาจะครบอะไรยิงแล้วก็ดูขึ้นตตคนคนย่างนั่นเนาเออลมโลหิม่ลหมอนี่บ่มาแม่ร้อนเนี้มันมีฟ้าดันเออเป็นนัเราอยู่มาหญ่เลงไม่ได้ดูได้เห็นตัวดียวแลนี่ะ ขนาดอีลาข้อเลยเขาเอาแล้วบอวันี้แสนเช้านะบุเมียนตัวนี้ลูกมันลูกมันบ่ตัววันเมื่อยูเพื่อนพุนเออตัวค่อยุ้มพันบ่เออตัวจะาอุ้มมาแหละเออลูกเอ้ยมามานลูกก็ไม่ได้เห็ดไงใกล้เคียงกันละหอมเดีเชียวเป็นที่เอาโอ้เลยเออเรามันมาลูกได้ซ้ำเอาเห็ดมาให้เพื่อนในสายเจ้าเว้ยเอิ้นเอาเด้กเด็กมืออื่นเชอะอย่าพะใหลูกชาวลูกชายเออดี มาคุณมาแน่พูดคุณแน่มากับเขาให้แล้วเอาเออมาก็ได้พูดเนาะเออแนวมันนะมาถ่ายเอาเข้าอีแล้วเนาะเขาอเออเอา,อเอาได้เข้ากล้องนะพวกอ้ได้ชินหมูพี่น้องเลย <c oughs> คนงานเข้าก็ได้ <c oughs> เพราะว่าเพิ่นไเป็นผูน้ช่ำคนงานเข้าก็ได้นะทีมงานเข่ามวลคนงานพี่น้องเย <c oughs> เนาะได้กินชินหมูวันนี้ นยามมาดุเชียวเนาะมาดุแล้วใช่มือเเ่วยวกระบอยู่ครับอ๋อได้แล้วเพื่อย่างหอดนี่ก็เมื่อยปงเลยัดทาง้งขอบใจเดียวฮาสีเลาะเมื่อและไปหาเพิ่นก่อนม่กินเมอ๋อได้แล้วขอบใจหลายหลอันเพิ่นก็ได้พูดอยู่ว่าทำบ่ได้จะกินก่อนเลยเพิ่นก็ได้พูดเล้วเฮาสีเมื่อ กินพูดหน้าผมแหละตังใจสั่นแล้วผเออสองพูดจังหวัเนาะเออโอ้ขักไรบ้างเดี๋ยวบางทีมูกอนะเพราะว่าเราเห็นไม่ได้มาเห็นไม่ได้เออแนวมันแล้มาโอ้ี่พี่น้องอันนี้ม้ามาไล่ไปเลยยิ่งเลยเต๋อมาชิมหมูตัวเดียวกันเนาะนี่ชุมเฮาว่าชุมเฮาและหมานได้นกเดไหมม้าแล้ววะบ่ได้กินหมูก็ได้นกแล้ว เออดีสาม่อ <brightness> ต <desserts> ่อ <bonito> น uh, ี <arp> ่เข้าดีเนาะวาดได้ได้ตัวอันมวนได้สองไปติ้งงานเข้าพอ่าติงานเทากะองอ้อยเท้า้านันอดียเลยอยู่ห่นะเนาะวาชิมายืมปืนลุงนะพวกนี้ละนอนยันเปเจ้าเขาประหาในโกกระบอกอะเจ้าเขาบ้านอะก๊ะม้วนต้องเปลาะพวกมันกินไปลึกดีเทลน้ไปผ่าพังก็ไปเลาะนั่นหอมมากไปแล้วพักันันั่งอยู่นครนนวันทาพังมึงมึง กินแถวใต้แถวไกล้ั่นว่ะมันสิคบอยู่กุ้งได้เ,<อ>เขาเมื่ยางไกลกับพ่นเลยไกลตรงไหนไกลคือพุันเลยขึ้นไปทางพุันกับมันม่นง่ายทางพุันก็ได้เดี๋ยากครับนะก็มุ่นเบิดคือลุงก็คือสิไปแล้วมันแรงเนาะเออไปก็มันบ,บุปไปแล้วเคล็ดมันไปมันไปไก,กแลแถวนี้่ยเขาทุนวายอยู่เด้อวาโอ้เป็นอะไรโอ้โอทีมงานเฮาพี่น้องเลย สิบแอดผ่านแนทได้ฟูทุกคนคือได้คือได้พูดคือได้พูดพูดน้อยแท้พูดในกระชั้นหนึ่งเพราะชั้นหนึ่งคนเลยมันมาแล้วเออเที่ยงหน่ะแเราก็ได้ได้พูดมาเนาะเราได้เราก็ได้ได้มาเั็นนึงเราก็ได้ก็ได้ลองกระชั้นพเอากระชั้นดาก็ได้โอ้นอนเช่งเฉยเป็นไร ไปได้ลงไปหาดมันเรายไปเลาะเบิ่งบ่อนมันนั้นฝัดนํำทางเช่นนั้นลงไปฝัดไปต้อนกฮั้นเลยก็เลยมาฝัดเทาม,มาเฮาหมูเด้อก็เลยไปหนังทายฮันมันก็หยาบมากหยามาเรื่อยขึ้นมาทางนี้แน่น,นอนเลยโ <laughs> ตไปย่างกูได้เละบักออขึ้น,น,ะนอะไรก็มาแค้นเลยเปอูปร,ปร,ปรูมคนบิสต์เลย สองบาทบาทนึงแล้วยัดอ okay, right. ีกน uh, uh, okay. ้ำอีกอ๋อทุกหมาพอดีตานั่นมาก็ราวกับสามอีกบาทหนึงผู้ที่เข้ากับท่านหู้เอาเลยฮะหู้เอาเขาเออเขาเจ้าเขินมากเหมือนบรรยก็เขาบ่หอมก็มากอั้วตาโอ้เรียบร้อยบาทเสรีกินพี่น้องเออหมาเนาะถือว่า สมพรปากเนาะพระเจ้าไอพรอนเขาพรฮะเฮ้อเพชรจัดการเขาก็มานอยู่เขาก็ได้ได้นกคอตัวนึ่งเฮาว่าเฮามานแล้วพี่น้องเลยได้นกคอตัวนึงนี่ก็ดีใจพอแห้งแล้วเห่านะวชิมาอ้างเพิ่นเพิ่นแห่งได้สัตว์ใหญ่กว่าหมูตัวนึ่งพี่น้องที่งานเฮาได้มากคือสมควรเลยจะบิดมันมันจะขึ้นทั้งทีเนาะ มันขึ้นเม่ีแล้วมันเดี๋้งๆอยู่เพิ่งเพิ่งเอาไม้เอม้หอนไม้มันหักขวางไว้ด้และหมูห่าเป็นอะไรสภาพหมูนะเออหมูกะมันขาหักเบิ้งนึงหมาโม้มันยังไปหันหมูนะมันจะสิบจวดแต่ว่าซ้ำมันนอนพักเนาะมันไม่ได้นอนเลยเลยชัดมาเลยเลยเลยมาไปเลยหมานั่นก็มาตัวดีอยู่น้ำเก่งเนาะมานั่นก็เนาะดยอมานนั่ก็ เอาเวกเแต่ว่ามันมันบุกกาเห้ามไปคือมันนี่มันเลน้วมันเลนหันเยอะเพิ่มเพิ่มเพแต่ว่ามันกว่ายิ่งหันเต่าขามันนะฮะมันเลนสามขาเขาว่ายเลยขัดจุดจวดจวดมาตะบิดเรามันมันยจะโดดสียคนเลยบ่แต่บิดนะมันมันจะขึ้นไปทางพุ้นแบบนี้มันไปฆ่าไม้หักตัดไม้เรียบแบบเงาๆมันต้องลงมาทางทีแน่นอนเลยข้าวเดียวมาห้าลงมาลีชัดมันเสียคอยเลยคอยกินโตไม่แยงขัด tao mai cao tao tát nó mát ní lẽ, giờ nó sát nó sưa cả chì cá, chì hưn ní luôn á, oh. cái chì hưng tao mai ní luôn, sập hết luôn, tát nó đến ní được, Nhìn Nhìn yin đến được bớt thứ, bớt hất đến nhìn nè, Sát nó đến nhìn đến ní luôn, chì này nhá, 2 mét, chì nó, thao con đây, thưa, này, nó, mưu nhang mã hay lấy này nó, nó สัตัดไปประมาณชั่งโมโหนี่จังได้ซึ่งยังโมล้มเนี่ยเป็นยังยืนอยู่โอ้โหเนี่ยเป็นยิงอีบ้านนึงอย่างได้ลมลมฮะยังบ่อเรียบร้อยยังไม่ตายเลยลาหมาแล้วก็ซ้ำอีบ่อเราซ้ำแซ้ำตายเราซ้ำอีบ้านอันนั้นถ้าเจะซ้ำตายนี่ได้สองสั้นตีโมเละ เออถอดผู้ยิงเดมบิดอะได้สันส kind of ันนึงกับขานึงโหมันพร้อมแล้วกะหมอผู้มากะได้พูดนึงเปิดช่องอมาครับมาครับคนคนค่อยไปผู้ซ้ำก็ได้สันนึงได้พูดหนึ่งกับสันหนึ่งตอันผู้ซ้ำนี้ได้ได้ตั้งหากเลยโบเกียวกับาไปเลยอันนี่ทุกคนเลยสันหนึ่งถือว่าเป็นขาซ้ำนะแต่ว่าเ้า เกือบไปแล้วทุกคนเอ้ยเป็นหนังยืนเอาอเลยเขาเอามาตั้งไว้มคือว่าเฮาเฮาไปไปห่วมนี่เฮาก็ได้พูดหนึ่งแล้วแต่อันนี้ได้ได้สั่มเด้เฮาก็เลยได้สันหนึ่งทุกคนเลยมันมันเดี๋ยวชิปปิ้งคักๆเลยไม่แรงนี่ทุกคนเลยแซ่บๆน้ำกันเด้ออ๋อนังมันหนาเนาะโบเอาเลยหนังนี่เด็ยิงหมดเลยไหม ปอต้องลองยิงมึงเรือทุกคนอย่าว่ากันเด้อเฮาปืนเฮามันปืนล้มนี่เฮาลองแบนมึงก่อนมันสีเขาจักเส้นหนังมันนี่ถ้าเฮาไปพอสามารถยิงได้อยู่บนนี่อย่างหั้นหมดกัดเพิ่นภูมิจีเป็นมาสูงขึ้นมาอย่างนี้เนาะเวลามาเชิญอ้ะไรดิไอตัวเจ้าพ่อเมื่อวานเนี่ยดิแฮกเฮกเฮกทีน้องไว้เลยนะ เป็นพี่น้องกันเลยนะแก่บ้านเลยบ้านเลยนะมันมาเชวนาปะจานนะเรอยปยุแล้วมู่เถียนทีกูเช่นันเลยพอบาหอม้วไปก็ได้แก่ลงปุ๊บกลับบอลไปเฝ้านะเราเฝ้าหมูเฮ้ยเฝ้าเนีอานี่กินแล้เฝ้าเนี่ยนะเฝ้าเนี่ยเฝาเฝ้าเนี่ยนได้ขึ้นมันไย้ขึ้น Ban chắp đã bị thì cả một hôm qua. Hãy làm, hãy em... <laughs> <em> làm. Hãy làm. Hãy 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 มีแต่การหานี่แต่มันนอนเลยมาเลยพอแล้วจำนั้นเอาปืนมาสักคนนเอาวัวซ่าเนาะมันลบมากินมากระบอกอีกจะมีมีตัวอื่นเด็กอยู่ข้างพี่อยู่ข้างพี่เอาคันนี้บ่ะเห็นแล้วตัวนี้ใช้ชมหรอเอ้ยชมหัวฟัง ความคิดอยหินเมนูขันมะนาวเนี่ขัดมะนาวินกยวอะไรเนาะแบบหั่นแล้วเนาะอยินแบบกอยเนี่หินแบบแบบจับเออนี่เผาเลยดิเอาเอาไว้ก่อนจวเลยเหนียก่อนน้องไอตุนโอ้โหแบบนี้ที่ห้องทีห้องก็ตอนนี้ห้องก็ ของผู้หญิงกัได้หลายกุ้งมูเนาะอันนี้เขาเขาเขาซัมมี่กับพ่อแล้วเนาะเขาตากไว้เนาะมัยแห้งอีมันแล้วม e> ันครับนั <im <im) <im ้นเลยมันแห้งมันมันตัดเป็นชินๆแบบนี้เนาะแห้งคือชิ้นแห้งนั่งคายอยู่เตาไม้รูปแบบมาใส่เตาใหม่ครับผมค่อยไปดิ้นเตาไม้ไ่ไค่อยยืยดิ้นดิ้นเลยแต่ว่าค่อยเอาเตาไหมมันบังไปดีแต่บนโดดช่วยค่อย พอกดอเป็นนดนเลยะดดใช่บอกโอ้โนวะิ่งเลยซึ่ันยิตอนยิงแล้วฮะขานีอันผู้ยิงครับขานึงเลยบอกผู้เดียวกา,า้ากาลังฉันโโอโหทีเรือแล้วก็ปันเป็นพูดธรรมดาสีเลือก็อันที่ป,ปันนะเ,เอาทานั้นยายาเลยคือหาบไงท่น้ <laughs> ดี๋ยวจะเิ้นสันไปจีนะทุกคนเๆทีมงานเฮายังอันอยู่งานก็ยังควอยู่ไปเฮาปจพี่นะเือจัหน่อยนึงอื้อ

ชมครับตั้งมสีมันีรี่อชมก็ได้ครับนะสิ้นชันพี่น้อยออกชมชมนะคัมชมนั่งนะแบบอย่างคันชมเลยอืแสบดีมันชมเลยชิ้นชันได้ัน้นะมันหอม เป็นของฉันแล้วนี่นะ,ะครับครับมาหอมเลยกินสินหมูพี่หน้องเอ้ยออครับครับอายอยมีเนียมอืมสดเลยพี่หน้อย คั้มเชื่อว่าออกกระเตะมาทำเลยได้หมูแล้วลืมกระตเตะเรนได้แล้วก็ลืมหมอนี่เลยกับหมอนี่กระแตเ <c oughs> ดี๋ยวไปคั่วอันนี้ก่อนมันตำให้ได้ไหมโอเลค,คายนาเ,าเ,าเ,เ,เ,เนี่ยน้ำเอียบน้ำเอียบเอียบแซ่บหอมๆเลยอ่า อ้ต <t government> <K ali> ัวนีเลยคนละทีบได้เครื่องน้อยเดียวนึ่งเบิงซีงูเขาดูปลาเต็มซ้ำเบิเอฟเลยพี่น้องเลยน้อยเดียวแต่ว่ามันมันมากด้วยรสชาติหรอมากด้วยรสชาติบ่อนี่โซ่บพซะมาต้องห่วงไม่ยางอันนี้นะอันนั้นเมนู่นชอบจุแต่ว่าไม่จุนะแต่ว่าเขาล่นจุจุเขาล่นอันนี้นะเขาล่นเห็ดจุเขาล่นนะพี่น้องนะก้อยก้อยก้อย เดี๋ยวเราเชื่ไปตีเนาะมาเอาไปนี่เลยเอาใชอยช้ใช้เดี๋ยวเราอาอาาเองเราไม่เราก็ยังละปุ่มโฆษณาไปให้ดู่ทิ่นั่นยัดนิลนะหมดแล้วน่งานมันจะต้องทำอย่งเป็นยุ่งทะลุมาดิเชื่อมันเนี่ฮ้ ได้แล้วทุกคนเด้อปิ้งหมูปิ้งหมูนี่ทุกคนฮืมฮิตแบบหย่างไว้เดี๋ยวมันจะเน่าหรือว่าแมงวันมาจืดนะกำลังถึกนังมันก็จะแทงยากจันหน่อยเนาะจิ้งานเข้ากับซอยกันเองทุกคน ซอยเดือกันทัละไปบอกมาสเปกิ้เห็ดพิชิทีนว่ามากินบัดเดียวทุกคนแซ่บแน่นอนนะนีเห็ดอีแหละจงซอยนะแม่นั่นย่างญนึงบุญนึ่ง เดี๋ยวทาตับก่อนตับ,บ JI, มันยังนำหยาดอยู่ยังปเปลี่ยน่เมื่อคืนมันไม่เที่ยงแล้วนี่ไขวัดไข่ไอญ่แล้วอากาศตีนเดี๋ยวคนเดี๋ยวไปซอยก่อนไปนี่จะมีหน้อยห้ามานะบ่กูไปซอยอยู่เคียงอลไร ทุกคนเลยแศรษแล้นะเมื่อีานนะหมูป่าเนี่ยม่ค่อยมั่นมาเลย อาหารเขาเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันทุกคนไปแสบอืมมาแล้ววะเนี่น้ำปลาด้วยมาแล้วมาแรงนี่แห้งบันเทิงเลยหมดหหเลยนอนเลยเนาะผมจะนอนนี่หลุดไทยมากินขา้นานกันมาไหมา แขกรับเชิญเขาได้นี่พี่ดองเลยนายพานโอ้สุดยอดเลยเมนูมีักเ่าไน่นม่เนี่ยสองขากับเอเฮ้ยออกเลยมือดท่ายแล้ล่ะทินิ่สั่งอย่างมี้มือได้ใช้ออซุนซปนาเกิดให้เหรอพี่ซุนก็ อืมดีขนาดอื้เลยส้มนะชุดก๊อกเลยไปมั่นชุดหย่อนนะอันนี้ดิฮะครับครับน้องครับ ลายเป็นสีเจ uh> ้าของสีงามทุกคนนะสีติดมันกำจรองเก้่วก็บแคบยืดแต่กับุปผาไหนบุกเขากันปะนะมันเปื่อม ตกินเค่นะเอาอืมอะไรน่าภาคไหมปล่อยได้บวชด้วชงอเลยอืมมือพันปาพันบาทก็จะขอาปากกันมมอมีอมย่ิ้มันมัเนี่ย ủa hộp kỹ thương mặn hộp thôi sao còn tìm mặn nha lên thôi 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 รองป่าเเนทำเช่นพักครับเนีเป็นอไรล่าแซบบ้ลูกแซบเลยเนาะแซบเนาะกวามันินั่นเนาะปิงชินเ่ยฮะจะก็เล่นนั่นเราได้ทุกคนนะมีแต่ฮบ มีคนเท้าหูมีเิ็หลดทิ้งมัดใส่ใจมาเช้านี่ยเกือบเมื่อยน,นะนั่งเลยเลยส่วนกันไหนมาเช้าฮะทุกคนนะกินเข้ามือนี้ก็แช่บนะหรือว่ามือเช็บเหยื่อมือแซ่นแบนะคลิปเฮากับชิดเด่นลำลาพี่น้องในภาเคเขานี่และพ่อกันไม้นนะมนนมในคลิปนาทุกคนมือเศร้า เบิ่งว่าเฮาสิไปหาหยังและสีมานบอกเฮาสิไปหาเลาะเนียงอีกมีทีมงานทามาเพิ่มอีกนะคนในบ้านนี่แหละเดี๋ยวสิพากันไปหาเลาะเนียงสาหรับมือแรงหลังจากกินข้าวแล้วก็พาอกันไหมในคลิปน้าทุกคนเลยสําหรับลินี้ล่าไปก่อนกินมั้วิ่งครับบ่เยอผมจะยากบ่ันึ่มากินน้ำกันนี่อืคือมันเหมือนี บ่มมั้งนะมดละอุ่นไว้เต็นเต้นถุยโคไว้ก็ต้อง <c oughs> แสบ,บนะทุกคนเลยเดีย๋ยวเดี๋ยวไปชิลุกก่อนนะรับลุกก่อนนะ